มีอย่างละหนึ่ง เห็ดปวกนะครับพุ่นนะ พุ่น
เมียนเบิด
พุ่น
เลย
พุ่น
พี่จุ่ม
ทางใดเนี่ยหนึ่ง พุ่นเป็นเวิ้งไปเลยพุ่นนะ
หนานจังใดอุบลนี่นี่วิน
อยู่นี่กำลังนี่ครับนะครับ
นี่เอาตัวนี้ก่อนนะวินนี่
ไว้มาพี่ปะ
เอาตัวนี้ให้ก่อนแน่
ตัวนี้ก็เป็นจินสอนอยู่นะครับนี่ครับ เออเห็นไหมครับ ตาว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อพี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีที่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มาพบกันกับบามีกับหนึ่งนะครับในเสาร์วันที่ได้น้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพุธเนาะจ้ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่2จ้าเดือนกรกฎาคมพศ2568จ้า
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผมหลังจากเมื่อวานพาไปป่าย่างหน้ากับป่าน้องจองของให้น้องหนึ่ง
แม่นจ้ามื้อนี้เปลี่ยนขึ้นมาทางภูสองตาดหน่อยวินเนาะ
แม่นขึ้นเขาภูสองตาดอยู่ในเขตบ้านสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับบริมาโดนรับไปลุ้นกันเบิงสิใดสิมาอันเฮ็ดหยังในเชิงผู้นี่เนาะ
จ้ะ
ปะครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
ระโงกเหลืองจ้า
นะครับ ถึงตูมถึงบานบานงะเนาะ
แม่นจ้ะปอกพวกนี้เอาออกเลยเนาะ
แม่น เก็บตัดขาออกเนี่ยนี่แหละครับ
ตัวนี้เห็ดมันปูจ้ะ
ปูเหลืองนะครับ
แม่น
เมื่อวานนี้ก็คนละเหลืองตัวนี้ก็สีอยากบ่เหลืองแห้งคือเมื่อวานเนาะน้องนึงเนาะ
อุ้ยผึ่งแดงขาลายจ้ะ
กำลังเห็นนะครับซองดอกแหลกของมันนี้เนาะ
จ้ะ
ทางนี้น้องนึง
สองจูม
เห็ดระโงกนะครับบ้าน
เป็นเห็ดระโงกเหลืองเนาะ
สีเหลืองหรือสีส้มน้องนึง
เหลืองไงพี่ เหลืองน้ำสมน้ำออกสมลายกลัว
นี่ครับหมูเพิ่น มีไข่มีตูมอยู่หน่อยหนึ่ง
นี่แต่ก็
ไข่เพิ่นอยู่
เรื่อยๆน้อยวินเนาะ
แต่ว่าห่างเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
เอา สองตัวนี้แม่นอยู่บ่ล่ะไอ้วิน
พี่น้องเพิ่นก็มานอนหลายเด้อครับ
โอ้แม่นอยู่
ไฟควรตรวจอยู่ทับบางอัน
ย่างกายมาเนาะ
แม่น
เอานี่ดิอีกไข่หนึ่งนั่นนี่ไอ้วิน นี่ นั่น
มีคนอีกเดือนหนึ่งฝากมือ
โอ้นั่นดิ โอ้คือขึ้นหลายหน่วยอยู่ตัวนี้ นี่อีกนี่ เดี๋ยวนึงเอาใส่ก่อน
อ่ะใส่ตากันจึงเอาหน่อยนะ
โอ้ยไข่นี่ พวกใหม่ก็เบียดเพิ่นขึ้นเนาะ
นี่น้องหนึ่ง
อุ้ย
ยับมาพี่ละ
เจ็บตัวใดอุ้ยอีวิน ซ่อนลูกแม่ง
อ่ะจิ้มค่อยจิ้มไหลไป สีส้ม
อุ้ยพุ่นน่ะ อุ้ยหมูนี่
โดนเติบเลยครับบ่ได้ขึ้นมาเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นอาทิตย์เราจะกับอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
เลยแล้วล่ะน้องหนึ่งว่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ยุบคือกันครับ
แม่นอุ้ย หุ่น อ้าว
เป็นกอบเป็นกำอยู่เลยนี่
หมู่นี้ ได้หลายเติบน้อยวินเทิงไข่เทิงจูมเพิ่นเนาะ
ตั้งไปเสร็จเอาอีกหนึ่ง
จ้ะ
10 กว่าอยู่แล้วนี่เนาะ
แม่นแม่น
เจ้าสีขาวว่าฉันเห็นอยู่ครับมื้อนี้ เห็นอยู่ในตาเพิ่นอยู่บางหันสวนกัน <laughs>
<laughs>
เพิ่นได้หลายเติบอยู่เด้อครับบางหันก็ได้
นั่น อุ้ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยเทิงไข่10 กว่า
เอา
เห็ดปวกอินเห็ดปลวก
เห็ดปลวกเห็ดโคนนะครับ
แต่ว่าปวกยังนั่นบ่ฮู้
อ้าวเจ็บเลยน้องหนึ่ง
เอา ตายกับตาของเขียน
เป็นหมูอยู่เด้นี่คุณนะ โอ้ยขายาวแหง
ใส่นอหมูเพิ่นนี่วินเด้
เห็ดปลวกภูเขา
เห็ดปวกอีหยังเอ้ยเนี่ยเห็ดปวกน้ำแกงแล้วนึงว่ะเนาะ
คืออยู่ เพราะว่าน้ำก็ไหลห้องเลยได้ครับ คือเขาคีบให้เบิ่งแล้วนะน้องหนึ่ง
คุณน่ะ สวยๆเลยจ้ะ
อย่างนำหาเห็ดปวกมา
เห็ดละโงกสมดงไอ้วิน
อย่างอีกเนาะคือลายชื่อยาวเลย
ดงตัวนั้นนี่เบิ่งติล่ะอุ้ย
จุ่มใหญ่แห้งนะครับคุณนะ
บัดนี้สิพาไปเอาของงามอีกเด้
อย่างหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าลุ้นกันเบิ่ง
นางเจ้าไทยวะ
โอ้ยนางสาวไทยอีหลีมีหมู่พร้อมเด้
ว้า
บ่นี่มาเบิ่งนางสาวไทยแน่นี่
โอ้คุณนะครับเห็นไกลๆเบื้องไกลๆครับ
สาวไทยบ่ไอ้วิน
ตัวนี้สีขาวนะครับ
แม่น
หมวกกระลายสีเรือแดงเลยครับ ท่านเห็น
ต้องลุ้นกันอีกเนาะ
ไอ้ปวกก็เห็นยอมหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ออกจังใด
จะเกิดจังใดดอก
เรือเพิ่นบ่
จักคือกันเด้อบัดนี้
<laughs> ปกติมันจะยอมไกลเลยครับเห็ดปวกกระดอกงามจะนะเนาะ
แม่น
นี่ก็งามครับ นี่ดิ
ตัวนี้แดงขาลายวิน
ก็งามครับ แดงแล้วก็
ละโงกเหลืองจ้า ขาดเลย
ตัวนี้เรื่องแท้เลยครับ
แม่นจ้ะ คันว่าบ่มีก็ออกอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น
พอได้เล่มอยู่
ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องทนยางเนาะ
แม่น
จังสิได้
เพราะว่าเทิงเขานี่บ่มีทางรถขึ้นมาเลยครับพูดช่องตาด อุ้ย
ผึ้งแดงขาลาย
หมวกเหลืองแล้วก็มาแดงขางามครับ
จะลงขาวินแดงขาลาย
อิหยังละเทิงโพดนี่น้องหนึ่ง
เฮ็ดละโงกขาวแล้วนี่วิน
<laughs> คือสิเกิดอยู่สูงแท้
นี่จอมโพนพอดี
แม่นบ่ล่ะน้องหนึ่ง
มามันมีสิเช็คแต่ว่าตัวนี้น้องนึงเช็คแล้วโอ้ยนี่เด้
นี่เนาะ
แม่น เจ้าคนเกิดแนวใดโอ้
ไข่เป็นนะครับนี่
พี่ไอ้วินเนาะเบิ่งไข่สิ เบิ่งเนี่ย
ตั้งเพิ่นบ่
แม่น
อุ้ย ไข่ใหญ่ๆ
ใหญ่จริงๆเป็นจูงไปที่ซ้ำใดหน่อยวินนะ
แม่น
เนาะผึ้งดำมันนี่กำลังเห็นจ้ะ
เพิ่นดำเพิ่นทาน
ทั้งผู้สองตานี่เนาะ
คุณขาเพิ่นครับ รสชาติดีกันเลยครับนี่เนาะดอกเพิ่นอาจสิ ขายเฮ็ดอยู่ขาเนี่ยเนาะน้องหนึงเนาะ
สีอาจสิบ่งามแต่ว่ารสชาติสุดยอดเนาะ
แม่นไว้ฟังจะหนึ่งครับ
ตัวนี้ผึ้งหอมจ้ะ
เดี๋ยวว่าเพิ่งน้ำอ้อยครับ นี่ครับ เพิ่งดำเพิ่งทาน สีดำแล้วก็
สีขาวจะเห็ดผึ้งไข่
นี่นะครับ
โอ้ย
เพิ่งไข่แล้วก็
ระโงกจ้ะระโงกสีส้ม
ไปปนนะครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาอันนี้อยู่เนาะ
แข็งดีอยู่
แม่น
แกงก็ได้คือกันครับหอมเหมือนกันนะน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
ดอกตูมเป็นแกงดอก จำนี่กระยางตำน้ำพริกเป็นเครื่องเคียงพอดีครับ
สองดอกนี่ ได้บ่ได้
ได้
ลองนี่เอาไว้ แบ่งกันคนละครึ่ง ตัวนี้ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ละโงกแล้วก็
โอ้ตัวนี้งามแฮะ
ขาเพิ่นนี่บ่ได้เป็นลาเด้ครับนี่
แม่นจ้ะ
เป็นขนนะครับนี่ อายุเพิ่นหลายเพิ่นก็สิขนขึ้นหลายครับ ตูมเพิ่นนะครับ แล้วเนี่ยนี่ออกบ่หลายนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มีหอยแมงกัดครับเอาเพิ่นแดงละเอียงข้างนี้
เห็ดระโงกสมจ้ะไอ้วินนี่มีไข่อยู่นี่ เอาไข่เพิ่นก่อน เอานี่ดิ
อีกเบิ่งหนึ่ง
<laughs> สอนรูปตัวนี้ เอา
มีอย่างละน้องหนึ่ง เห็ดปวกนะครับพุ่นนะ พุ่น
เมียนเบิด
พุ่น
เลย
พุ่น
พี่จุ่ม พุ่น
ทางใดเนี่ยหนึ่ง
ต้องจะไหนวิน
พุ่นเป็นเวิงไปเลยพุ่นนะครับเอ้าเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
โอ้ย หนานจังไดอุบลนี่นี่วิน
นำหา <laughs> นำหาจนพอนะครับ
เฮ้ย พอดีกับอันนั้นเลยไอ้วิน
เฉพาะเห็ดแนวอื่นเพิ่นห่างๆ
แม่
เห็นยอมหนึ่งตั้งแต่แรกๆพุ่นนะครับ
โอ้ยบ่แม่นสิออกอยู่จักไอ้วินบ่เห็นเพิ่นเนาะ
เล็งๆเลยเลยหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นๆน้องๆก็สั่นคือกัน
<laughs> มีดใหญ่ก็ออกเมื่อเช้านี้
พอดีเหียดใหญ่กับอันนี้โพดไอ้วินนี่
นี่เป็นเห็ดปวกน้ำแกงด้วยนะครับนี่
แม่นจ้ะโอ้ยปลาลุมกับปลาเถื่อนก็สิออกอยู่ได้นี่เนาะ
เก็บอยู่นี่ละหนึ่งพออยู่นี่เก็บอยู่นี่ละ
หมอน้องนึงว่าสิเพิ่นสิออกไปหนานนะ
คันบ่พอนั้น
คันบ่พอนั่นก็ย่างจนหวานแล้วไอ้วินนี่
ย่างจนคาลานะครับ
อ่ะ
นี่นะครับเห็นบ่ ยังพี่น้องก็ห้องหากันเยอะกันพุ่น
มาไอ้วินมา ตามมา แต่ว่าเพิ่นสิดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะให้ปนเกียงเนาะ
ดอกบัวใหญ่จะว่าหลายครับ
หลายอยู่จ้ะ
เอาดอกหนึ่งก่อนเด้อหนึ่ง
จ้ะ เอียงไอ้วินหือเอียง
เห็ดปวก
เฮ้ย เห็ดปวกเด้อจ้ะ
อาจิสานี่ด้วยครับพี่น้อง
ฝ่าวอยู่จ้ะฝ่าวอยู่
เพราะว่าเพลายนะครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มากีมเด้อจ้ะได้กีมแล้วปีนี้ อุ๊บเป็นจูมเพิ่น นี่วินเห็นบ่นี่ เห็นบ่
ไปเรื่อยๆเก็บซุ่มนี่ไปย้ายเพิ่นก็สิย้ายเนี่ยเลยนะครับปวก เพราะว่าเพิ่นอยู่ในใต้ดินเป็นเจ้านะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ้ยคุณน่ะ ตัวนี้ขึ้นถือกินตัว ตัวเพิ่นได้อยู่แล้วน้อยวินเนาะ นี่อีกพี่ย่างมา
การตาเพิ่นนะครับ หลุนกำลังแกงหวานๆเลยครับ
นั่นขาเพิ่นบ่ยาวเลยวิน ตัดอันนี้เอาเลยเนาะ
ถือว่าโชคดีได้น้องหนึ่งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
โชคดีได้วินพอเฮ็ดป่วยโชคดีแห้งเลยนี่
แม่เมื่อวานครับ เห็ดผึ่งหวานน้ำผึ้ง <laughs> เห็ดผึ่งข้าวหวานน้ำผึ้งนะครับ มาพี่น้องหนึ่ง
จ้ะ
ยายมายายมา
ย่างก็คอยยองอยู่ตรงไหน
ระวังเพิ่นดอกดำแห้งนะครับ
นี่
ตูมเพิ่นสีดอกดำๆนี่น้องหนึ่ง ยายไปอยู่ปลายบูดเนี่ย เห็นบ่ ไปเอาทางหลายๆพุ่นบาน
เอาทางหลายก่อนไอ้วินจึงมาเอาตัวพี่
นะครับ เปิดใบใหม่ออกก็สิเห็นแนวนี้ครับ
เอาดิไอ้วิน
เร็วๆนิดนึง
จีบก่อนรู้ได้นี่
ฟ้าก็ขึ้นมาเนี่ยแล้วคนก็ห้องอยู่เด้อ <laughs> กันมาเห็นนี่ก็เก็บน้ำกันนี่เก่าน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มาพอกันก็ห่วงบ่ได้เด้อครับ
ของอยู่ในป่าหน่อยวินเนาะ
ขนาดอยู่ในไฮ่ในนาก็ยัง <laughs> ไปเอาอยู่เด้อครับ
ของอยู่ในป่าก็ธรรมดานะบ่ได้ปลูกไว้เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็ยังเอากันอยู่ พี่ไอ้วิน
เอาพี่กันน้องหนึ่ง
มา ทางไหน
พี่ละ เปิดใบใหม่ออก ถ้ามันดอกใหญ่ๆนี่โอ้ยอันนี้บ่เบิดดอกซองตานี่
โอ้ยขากที่ไหนวิน
ตาหนึ่งก็เสียวแบบขนาดอยากหน่อยแน่มานั่นเพราะว่าสิมาเบิ่งเฮ็ดตาโลนะครับ
ว่า แม่นจ้ะ
สิเป็นจังไดก็ถ้าตามเบิ่งนะครับจะปีกายได้เก็บอยู่ครับ
พี่ไอ้วิน ว่าปีนี้สิบ่ทันอันนี้บ่จักเนาะ
แม่น นี่ครับ
ผู้เพื่อนหากันคักบ่เห็นกันบ่
หลับทิศทางมาจาก นะครับ ย้ายมาย้ายมา
เก็บมาเก็บมาคือกันเลยเวีย ฮะ
เห็ดปวกดอกใหญ่ๆนั่นก็ออกคือกันนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนาะ
พี่ ได้กินเลย
ปีกายนั่นเก็บอยู่ข้ามเต็นนั่น ช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนนี้แหละเนาะน้องหนึ่ง
แต่ว่าบ่ทันได้หอดมือหอดเว้นเพิ่นเนาะ
แม่น30พุ่นนะครับใกล้สิสิ้นเดือน แล้วก็สิงหานั่นอยู่ป่าน้องเมฆนะครับป่าหน้าตลาด
พุ่นเด้วิน
ระวังเหยียบเด้อน้องหนึ่งเบิ่งดีๆเด้
นี่กำลังสิย่างเพิ่นว่ากำลัง
บัดคาเพิ่นเป็นหัวกระสุนจะมี แต่ว่ามื้อนี้วันที่2นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเฮ็ดเก็บไปบัวน้ำเกลืองไปก่อนเพิ่นว่าไอ้วิน
2 กรกฎาคมเก็บไปทั้งสองตาด
อ๋อนี่เด้นี่เด้ กำลังจูมนี่ นี่กำลังกินผีเลย
นี่นะครับ
เฮ็ดตุปุอยู่นี่
รุ่นหัวกระสุน
นี่ พุ่นน่ะอุ้ย
ย้ายไปพุ่นบนน้องหนึ่ง ขึ้นไปหาทั้งโพนปัวพุ่นแล้วนะครับ
พี่
เดี๋ยวละ
นี่เขาก็นี่ นี่ละ แม่นอยู่บ่นี่แม่นอยู่ตัวนั้น ดี หัวพุทธจีนี่ นั่น อุ้ยไอวินไอวินแนม เห็นอยู่บ่นี่ เห็นบ่นี่ ฮะ
เห็นแล้ว
เห็นหรอ
หน่อยนะครับ
มันหน่อยเฮีย
แต่ว่าใหญ่ก็เห็ดเข็มทองอยู่ครับ
นี่ละเห็ดบวกน้ำแกงไปจังสิแล้วเนาะ
แม่น ที่สำคัญอยู่ในธรรมชาติแนวนี้ กินได้แบบปลอดภัยนะครับ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่น้ำสวนยางสวนหยางเพิ่นออกนี่ก็ระวังเอาด้วยครับ
อันตรายได้เพราะว่ามียาฆ่าหญ้าเนาะ
แม่นยาฉีดยายากำจัดวัชพืชเพิ่นนะครับ คนนี้ครับ
อุ้ยขานี่เด้อีกนี่ นี่วินดอกหนึ่ง
หาไปเรื่อยๆอีกครับ หัวกระสุน
ตัวนี้แม่งกินเพิ่นเลย
มาบางอีกแต่ปกติเพิ่นก็ยายหมู่ใหญ่อยู่เด้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับ ย่างหาไปเรื่อยๆอีกนะครับปกตินั่นเพิ่นยายไกลเลยครับเนี่ยนี่ ก็หาเบิ่งเพิ่นน้องนึงยืนอยู่ เพิ่นนะครับ บางหันเก็บอยู่นี่ชื่อนี่นะครับโพ่นกกบกนี่นะครับ นี่กกบกใหญ่นะครับ จะหาไปเรื่อยๆเนี่ยนี่อีกนะครับ ยายไปพี่บ่น้องนึง นะครับ
นี่เอาตัวนี้ก้อนเลยพี่นี่
ไว้มาพี่บ่
เอาตัวนี้ให้ก้อนแน่นี่
ตัวนี้ก็เป็นจินสอนอยู่นะครับ
อ๋อ
มกกระแสบด้วยครับนี่ แต่ว่าดอกรุ่นนี้บ่ได้มกคือเห็ดปวกแค่หน่อยแล้วนั่นหนึ่ง
โอ้ตัวไอ้วินเห็นมือเสานี่ ว่ามันบ่เห็นหมู่เพิ่นบ่น้อไอ้วิน
เหลือเพิ่นเอา เพราะว่า
แม่นอยู่บ่
มีคนได้ลงเมื่ออยู่มื้อเช้านี่เพิ่นว่านะครับ
โอ้ยน้องนึงว่าเพิ่นบ่ได้หันดอก
เห็ดปวกเนี่ยนี่
ไปเบิ่งอีกซะบ่
<laughs> เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆนะ
สิบ่พอบ่เนาะ
วนไปหาหม่องเก่าหั่นล่ะ ย่างอีกบ่นึง
ทั้งพุ่นอีกอยู่ทั้งพุ่นอีก นี่ ตัวนี้ดินอ่อนบ่ขาสียาวๆเนาะ พุ่นน่ะ นี่ บ่ทันเฮ็ดจังได๋อยู่ทางนั้นง่ายล่ะ
มาเด้อครับจีมครับ
จิ้มจะจิ้มมื้อนี้จิ้มเลย
<laughs> งัดทางงัด <laughs> งัดทางงัดจนน้ำใหม่นั่นนึง
แม่นแต่ตรงนั้นเพิ่ง ซับเพิ่งงัดได้ตัวน่ะ
ตัวนี้ก็จีมงัดครับ
เฮ้ยพุ่นน่ะเอ้ย
ยังอีกอยู่เด้อหนึ่ง
ใส่ตาก่อน
เห็นนะครับตาว่าจะมาใส่ เห็ดตะโหลได้ใส่เห็ดปวกเด้อครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ แนมหาไปเหลือหนึ่งหนึ่งทางนี้โฟกัสแต่กล่องท่านได้บาน
น้องๆเห็นเลยได้จูมเพิ่น
มันเป็นนางเต็งหรอวะ
ไก่แล้วบ่จัก
นี่บ่น้องหนึ่ง
นี่ละจูมเพิ่น อีโอ้ไปพอหมูใหญ่เพิ่นอยู่ไสอีกเนาะ
เป็นโป้งคอลอทะเลอยู่บ้าน
ตรงที่น้องๆเปิดใบใหม่ออกเฮ็ดป่องอยู่ เอา หัวเพิ่นเนาะ
งามงามงามอีกแล้วครับ
มีแต่ผักเนื้อเถอะเนาะ
<laughs> เห็นว่าหนึ่ง
สองจี ตัวนี้คือคักแต่ค่ะ พาดเพิ่นออกนะอู้ตัวนี้คือเป็นตะครบเพาะแสบแต่วิน
ใจคอนนี่อีกบ่น้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
ถึกจังหวะพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เมียนพอดีงามเลยทีละนี่
แต่ได้เก็บแต่แรกๆอยู่ป่ายางนานั่นเพิ่นอยาก ดอก
เท่าแล้วเนาะวินเนาะ
อยากเฒ่าเนี่ยนะครับ
ตัวนี้พอดีงามนี่
บ่แม่นเฮ็ดเพิ่นเขาแบบหมู่บ้านบ่น้องนึงนี่
พึ่งเข้าแขน
คล้ายๆกันครับ
มันดอกหน่อยเพิ่นก็มีเด่น
แต่นี่เพิ่นสิมักทั้งเขาเนาะ
แต่ปกติคือเพิ่นใหญ่ซ้ำกันกับเห็ดหมู่หวานนี่เนาะ
แม่น
น้องเก็บตาได้วินบ่มาตะเกีย
เห็ดมันปูใหญ่วะ
ข้านำหาเห็ดปวกอยู่
<laughs>
โอ้ไอวิน
สี่จูม
ใส่โอ้ย
ยายไกลขนาด
คันรุ่นนี้แนมคันมาแนมที่แหลกคือสิบ่เห็นดอกไอวิน มึงเนี่ย
ใหม่ๆปิดเพิ่นไว้ก็บ่เห็นจะเด้
แม่น
นี่คันแนวจริงๆใช่แล้ว
โอ้นั่นดิเห็ดตัวนี้นี่ แม่นอีหลีตัวอะไรนั่นนั่น นี่ดิ นี่
จิ้มจิ้มนิ่งๆสินะ
นี่ เอานี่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 อีกพี่เดี๋ยว
เห็นบ่ครับพ่อพี่น้อง
หลุนหัวกระทุนตัวนี้ โอ้ คุณนะโอ้ขา
เห็นซ้ำนี่ก็เอาได้ครับบางท่านเพิ่น คือเพิ่นคอมเมนต์มาว่าคือบ่จงไว้ บัดค่าจำบ่ได้นะครับมื้ออื่นมาบ่เห็นหม่องนี้เนาะ
จงบ่ได้เลยจ้ะ เห็ดปวกกินจำนี่ละไอ้วินจังเสียบ
นะครับถือว่าเพิ่นให้โชคให้มานแล้วก็
เอาแล้วเนาะ
เอาละครับ
ทุ่มไปก่อน ขาตั้งแต่เพิ่นดังเปาะเลยตัดเอา นี่ดิเฮ็ดดิ
อาศึกษาให้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ทนุถนอมเพิ่น
นั่นขาเพิ่นลอยขึ้นมาน่ะ
มื้ออื่นมานี่เห็นอีกเด้นี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่น เออ คือดังแห้งแต่เนาะบาด
ฝาห้องเลยครับอีกครับ
ขาเพิ่นก็ได้จุกเอาเนาะ แต่ว่าทางใต้เป็นอันนั้นผงอยู่เด้วิ
เห็ดแห้งลายเพิ่นสิ
นี่แหละ
หมดไปจอเจ้าเพิ่น
ทำไม
อีกตรงนี้
โอ้โหกำลังสีโล่ง ตัวนี้เอาเลย
ซื้อกันมาเลยเด้นี่น้อง ไก่แห้ง
นี่
นะ งามเลยครับ
ใส่นอหมู่เพิ่นบาดนี้เนาะ
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเห็ดปวก ยอมสุดท้ายแล้วก็ มาหอดทางลงแล้วนะครับฟ้าก็มืดมาอีกแล้วมื้อนี้ สิได้พาพ่อแม่พี่น้องลงป่านาทุกท่านอวยลงจากเขาแล้วครับมื้อนี้ สำหรับการขึ้นเขาผู้สองตาดนะครับ อยู่ในเขตบ้านสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี นี่นะครับสภาพหลังเขา ก็สิเป็น ป่ากระบากกกกระบากกกเขียมนะครับแล้วก็ต้นซี่ ไม้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าต้นย่างนั้นบ่มีนะครับอยู่นี่ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนสิพาลงเขานะครับผม นี่นะครับหนึ่งก็มานั่งขายอยู่ เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้จักสิว่าฟุกหรือว่าหมาในวินน้องนึงว่าฟุกเลยล่ะมื้อนี้เพราะว่าโดนๆจังได้ขึ้นมาเนาะ
แม่นครับก็มาพอ
โดนเติบละ
ทั้งไตนี่ก็สิเป็นเห็ดระโงกนำนะครับผม
เห็ดระโงกเห็ดผึ่งแดงเนาะไอ้วินเห็ดระโงกก็สิมีบานแน่จูมแน่แต่ว่าจูมสิหลายกว่าบานอยู่เนาะ
แม่นเป็นเพิงแดงขาลาย แล้วก็เพิงขาวแค้นนะน้องหนึ่งเนาะ
แล้วก็ผึ่ง อีหยังเลยวินน้องนึงจำบ่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าหมานเลยเนาะไอ้วินที่แน่ๆนี่แหละเนาะ
ก็ แม่นเพิงดำ
เห็ดปวกเข้านี่หมู่ สามหมู่ได้ไอ้วิน
จามู
เพราะว่าสองหมู่นั่นหาหกดอก <laughs> ตัวนี้หมู่ใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะได้หลายเติบอยู่จ้ะ
อันนี้นะครับเบิ่งอีกทีหนึ่งละโงกก็มีทั้งจูมทั้งไข่ทั้งบานอยู่เนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าเห็ดปวกเฮานี่โอ้ยเด็ดแห้งครับพี่นะครับ เพิงดำเพิงหยังก็เห็นปลาปลาอยู่พี่น้องก็เห็นหลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เอาละนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องขึ้นภูสองตาดบ้านสร้างหอมเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาฟุกพ่อเห็ดปวกเนาะจ้ะหมู่หนึงก็เกือบเต็มตาเครื่องตาใหญ่เฮาขึ้นมาเลยเนาะจ้ะทั้งใต้ก็จะมีเห็ดระโงกเห็ดผึ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเขาป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผม วันพุธที่2กรกฎาคม2568นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมีความหมานความฟูกอยู่นะครับผมมาพอเห็ดหลายชนิดอยู่นะครับนี่ที่เด็ดๆเฮาก็คือเห็ดปวกนี่นะครับ เป็นเห็ดปวกหัวดำนะครับขนาดกลางหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกยอมนะครับเห็ดปวกน้ำแกงแหละนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมาก้ำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ